สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill โฟร์ in วัน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซื่อสัตย์ โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก เมื่อไอนึกถึงเฟรมเม็กซ์ โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
ให้ชิมได้แล้ว
โอ้โห
เอาให้น้องชิมไปด้วยชิมน้ำนะ
อ่า อ่านี่ครับนี่ของต้า
จริงๆดูดูดูดีใช่ฮะนั่นหรือ
ลองนะฮะ
ดูดีแต่คนผัดจะทำขอบกระทะเป็นกระโถนเนี่ย
ยัง
เฮ้ยอันนี้ย่าว่านะครับไม่ได้นะครับต้า
ต้องปาดไปด้วย
ใช่
เฮ้ยพี่พี่ไม่ควรชิมเห็ดใช่ป่ะพี่ควรชิมแค่น้ำใช่ไหม
ต้องต้องปาดเอา เห็ดมันยังไม่สุก
เอาเหรอสุกแล้ว
สุกแล้วลูก
เอาเหรอฮะ
เฮ้ยโดนไฟก็สุกแล้ว
เห็ดถูกไฟก็สุกไปเดี๋ยวมันเหี่ยวหมด
ถูก
โอ้โหน้ำเลิศมากอ่ะ
เฮ้ยทำจริง
อืม
พูดเป็นเล่นไป
จริง
ถูกใจกันมากพวกนี้นะ เฮ้ยอร่อยแล้วจริง
ยัง
อร่อยแล้วแม่
เออ
อย่างอย่างเงี้ยเลิศจริงๆนี่ประเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หลีไฟหน่อยนะพอแม่เอาปลาใส่เนี่ยนะ เอาตะหลิวมาสองอันซอยเขาเรียกเขาเรียกเอาสอง
อืม อ๋อ
คลุกคลุก
ข้าง
โซยเข้าไปเลย
อ่าซอยอ่ะต้าไป
เออ
ขอต้าลองโซยได้ไหม
เอาสองข้าง
ครับเอาเลยครับต้า
จ้าจ้าเอาเลยลูก
อยากลองโซยดู
ต้าเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
อย่างนี้แหละฮะ โซย
ไม่ต้องแรงนะลูกนะ
ซอยเลย
อ๋ออย่าโซยแรงนะฮะ
เดี๋ยวซอยแรงเดี๋ยวปลาเละ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลามัน
เดี๋ยวปลาอ๋อโอเค
ครับ
จะเละครับ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวย่าใส่ทุกสิ่งทุกอย่างรสชาติโอเคแล้วใช่ไหม
ครับ รสชาติดีมาก
ฮะ อร่อยแล้วนะ
อร่อยแล้วครับ
อย่าแกล้งเมานะ
อืม
เฮ้ยเอาโอเคนะแม่โอเคเลย
โอเคโอเคมากเลยครับแม่ครับ
โอโอเคก็โอเค
แม่ไม่ต้องห่วงกุ้งไม่ชมแม่ง่ายๆค่ะแม่คะ
มันก็อย่างนี้แห่ละ
แน
อุ้ยใส่ผักอือ
หนุ่ม ประเดี๋ยวคลุกไปสิ
อ้าวต้องคลุกด้วยเหรอ
อ้าว
คลุกครับคลุก
ก็คลุกสิ
ให้มันเหี่ยวไงต้าให้มันโดน
อ๋อ
เออ
น้ำ
เอานี่ลูกซอยซอยไป
โอ้
อุ้ยใส่พริกด้วยเหรอคะแม่
ใส่พริกด้วยฮะ
อ้าว
อ๋อมีสีสันนะ
นี่เพิ่ม
มันต้อง
เพิ่ม
ดูมี
เออมันต้องมี
ความแบบ
สีสัน
ปลาแรมปลาแรมตักใส่นี่เพื่อหนูจะได้ไปทาน
อ๋อ
ข้าวได้ไหมแม่
ตักทั้งจานเลยป่ะครับ
เออหนูก็ตักให้มันสวยงามอ่ะ ดูแล้วไม่น่าเกลียดอ่ะ
ตัก <laughs> แหม
เวลาตักไอ้พวกนี้อย่าให้มันกระเลียกระลาดลูก
อ่า โอ้โห
ต้า ดูดีมากอ่ะตาตามมาตรงนี้เลย
อ๋อนี่เรานั่งทานกันตรงนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ อ่ะต้าลองเลยครับ
อ๋อครับถ้าคลุกกับข้าวนี่จะอร่อยมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ อะไรครับต้า
<laughs> เดี๋ยวต้าขอหลบก่อนนะ
บางครั้งพี่ก็แค้นอีช้างเนี่ยอ้อยเอ้ยไม่กินนะกินพวกกับข้าว
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเรานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคุณแม่จะสดชื่นใช่ไหมวันนี้
โอ้โห
รู้สึกว่า
ชอบเลย
ชอบมาก
มาร่วมรายการกับเรานะครับนาวินต้านะครับ ขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ครับครับขัอบคุณครับขอบคุณ
บ
ก็เวลาหมดพอดีนะฮะก็ต้อง
ครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับ ยาสีฟันซอล
โรซ่า
กูลิโก
ก๊าซหุงต้มปตท
ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
น้ำหอมปรับอากาศเดลี่เฟช
โออิชิกรีนที
บริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชน
ดัชมิลซีเล็คเต็ด
นิสสันอเมล่า
เมืองไทยประกันชีวิต
เปาเอ็มวอชลิควิด
แบรนด์ลังนกแท้
ธนาคารกสิกรไทย
และขอบคุณเสื้อผ้าจาก Marks and Spencer แล้วก็เครื่องประดับจากนูแอนนกค่ะ
ครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นกอะไร ราคาถูกที่สุด
นกพิราบ
ผิด นกน้อยจากท้องนาราคาถูก
เจ้าหญิงคนนี้สวยไหมคะ
ดูจากแววตาเด็กแล้วไม่ต้องการคำตอบ
และหลังจากนี้นางจะไม่ชอบเจ้าหญิงแบบนี้อีกต่อไป คุณแม่ไม่รำคาญใช่ไหมคะหนูงง
ไม่รำคาญโอ้ยสอนลูกเราเองแทบจะตะหลิวบินไปติดฝา